สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวเงินเกษตรกรบัตรคนจนอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้คุณผู้ชมได้ฟังครับวันนี้วันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 ครับสำหรับในส่วนนี้นะครับแอดมินจะมาอัปเดตถามตอบ ในแต่ละคำถามที่หลายท่านสอบถามมาซึ่งหลายท่านก็เป็นกังวลแอดมินจะมาเคลียร์ให้ชัดให้จบนะครับหลายท่านที่มีปัญหาอยู่มีข้อคาใจอยู่นะครับคำถาม3คำถามเหล่านี้นะครับสามารถที่จะมารับชมรับฟังข้อมูลแล้วก็ท่านก็จะเข้าใจนะครับก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับในส่วนของการจ่ายเงินนะครับการจ่ายเงินชาวนาเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2565/66 ทั้งเงินไร่ละ 1,000 บาทค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็เงินส่วนต่างข้าวที่เป็นประกันรายได้ส่วนต่างข้าว 5 ชนิดนั้นนะครับซึ่งก็มีเคาะมาแล้วทั้งหมดรวดเดียว 6 งวดนะครับในส่วนของการจ่ายเงินนะครับรัฐยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าการจ่ายเงินนั้นจะเริ่มที่วันที่ 24 พฤศจิกายน 65 นะครับตอนแรกบอก 22 พฤศจิกายน 65 น่าจะจ่ายไม่ทันนะครับไปเริ่มที่วันที่ 24 พฤศจิกายน 65 ครับเนื่องจากว่าธกส.จะต้องมีการรันระบบข้อมูลนั่นเองครับสำหรับในส่วนของรายละเอียดเรื่องนี้นะครับก็เดี๋ยวติดตามเกี่ยวกับตารางการโอนเงินต่อไปแอดมินจะรีบแจ้งข่าวให้นะครับถ้ามีในส่วนของตารางการโอนเงินเพิ่มเติมนะครับทีนี้นะครับมาเคลียร์กันครับ3คำถามนะครับ3คำถามเหล่านี้นะครับ หลายท่านสอบถามมาเริ่มเลยนะครับ สำหรับในส่วนของการเช็คสิทธิ์เกษตรกรนั้นนะครับหลายท่านบอกว่าไม่ได้นะครับ หลายท่านเข้าไปเช็คในระบบแล้วเช็คไม่ได้บางท่านก็บอกว่าเช็คแล้วสถานะเนี่ยมันยังขึ้นเป็นปีปัจจุบันเป็นปีก่อนนะครับย้ำนะครับว่าเป็นปีก่อนก็คือปี 64/65 นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเป็นปีปัจจุบันมันก็จะเป็นปี 65/66 นะครับซึ่งหลายท่านก็สอบถามว่าจะได้เงินไหมแอดมินถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับบางคนยังเป็นปีก่อนคือ 64/65 บางคนเข้าไปเช็คในระบบแล้วเช็คไม่ได้จะได้เงินไหม แอดมินขอชี้แจงนะครับสำหรับในส่วนของการเช็คไม่ได้ตอนนี้นะครับคาดว่าระบบของทางธกส.นะครับในเรื่องของการเช็คสิทธิ์ของสถานะเกษตรกรเนี่ยนะครับคาดว่าเขากำลังมีการปรับปรุงระบบหรือว่าอาจจะมีในส่วนของการรันระบบตรวจสอบรายชื่อเขาอาจจะปิดระบบเอาไว้นะครับแล้วเขาก็ดำเนินการอัปเดตระบบนะครับซึ่งเขาก็จะอัปเดตในส่วนของ รายละเอียดการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนานั่นเองนะครับซึ่งก็น่าจะเข้าได้อีกครั้งนะครับเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งนะครับถ้าสมมุติว่าเข้าได้เมื่อไหร่นะครับไม่รู้ว่าตอนนี้สามารถเข้าได้หรือยังนะครับคุณผู้ชมก็เช็คเรื่อยๆก็ได้นะครับสำหรับในส่วนของการเช็คสิทธิ์ที่ระบบของเว็บไซต์นะครับ สำหรับท่านใดนะครับขอย้ำว่าท่านใดที่เช็คแล้วเนี่ยนะครับสถานะเกษตรกรนะครับรับเงินเนี่ยนะครับถ้าเช็คแล้วยังเป็นปี 64/65 คือปีก่อนนั้นนะครับขอชี้แจงว่า สำหรับท่านใดนะครับที่ยังเป็นปี 64/65 เนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่าท่านจะไม่ได้เงินนะครับแต่ว่าระบบอาจจะยังไม่อัปเดตให้ท่านนะครับระบบมันจะทยอยอัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับในส่วนของท่านใดนะครับที่เช็คยังเป็นปี ที่แล้วอยู่ 64/65 แต่ว่าท่านไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเป็นที่เรียบร้อยปีนี้นะครับแน่นอนครับระบบจะอัปเดตเป็นปี 65/66 แน่นอนนะครับได้แน่นอนนะครับแต่ขอให้อดใจรอหน่อยนะครับแล้วก็เช็คที่ระบบเรื่อยๆนะครับเขาก็จะมีดำเนินการทยอยอัปเดตขึ้นมาให้แน่นอนนะครับเนื่องจากว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาเยอะนะครับตั้ง 4-5 ล้านคนนะครับมันก็ต้องเยอะนะครับเขาก็จะมีการระบบ อัปเดตขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็เคลียร์นะครับ สถานะ เกษตรกรที่จะไม่ได้คือสถานะที่เช็คแล้วเนี่ยนะครับใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักเข้าไปแล้วแล้วก็กดไปแล้วเนี่ยไม่พบข้อมูลนะครับไม่พบข้อมูลมีอยู่2กรณีก็คือไม่พบข้อมูลเนี่ยนะครับท่านก็คือไม่ใช่เกษตรกรและอีกบางคนเนี่ยนะครับน่าจะเป็นในส่วนของการไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้ว อาจจะมีข้อผิดพลาดนะครับที่ การขึ้นทะเบียนหรือไม่อันนั้นก็ไปติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับถ้าไม่พบข้อมูลนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ไม่ใช่เกษตรกรแน่นอนว่าเช็คยังไงมันก็ไม่ขึ้นนะครับอันนี้ก็แจ้งข่าวนะครับเคลียร์สำหรับข้อแรกนะครับ ข้อที่2สำหรับเงินไร่ละ 1,000 บาทแบ่งจ่ายงวดละ500จ่าย2งวดจริงหรือไม่หลายท่านมีคำถามเรื่องนี้นะครับแอดมินขอชี้แจงนะครับสำหรับข่าวที่บอกว่าจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทแบ่งจ่าย2งวดงวดละ500บาทเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ความจริงนะครับน่าจะเป็นข่าวเก่าปีก่อนๆนะครับสำหรับการจ่ายเงิน500บาทจ่าย2รอบเนี่ยนะครับ โดยแล้วนะครับรัฐนะครับจะมีการดำเนินการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน20ไร่รับรวมสูงสุด 20,000 บาทนะครับสำหรับปี 65/66 นะครับสำหรับในส่วนของการโอนเงินเนี่ยเขาโอนทีเดียวไร่ละ 1,000 บาทเลยนะครับท่านใดที่ลง เอาไว้ว่าทำนากี่ไร่นะครับก็รับตามจริงตามจำนวนนั้นนะครับโดยที่ได้ไร่ละ 1,000 บาทก็โอนทีเดียวนะครับแต่ว่าเขาให้ไม่เกิน20ไร่นะครับเพราะฉะนั้นรับรวมสูงสุดก็คือ 20,000 บาทนั่นเองอันนี้คือค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวหรือจะเรียกว่าค่าหว่านไถก็ได้นะครับไร่ละ 1,000 บาทเพื่อช่วยเหลือชาวนาเกษตรกรนะครับเพื่อช่วยในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับในการใช้จ่ายตั้งแต่ปลูกยันเกี่ยวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็รอรับเงินได้เลยนะครับเริ่มโอน 24 พฤศจิกายนนี้นะครับสำหรับโอน ตารางการโอนเงินเนี่ยโอนฝั่งไหนก่อนภาคไหนก่อนจังหวัดไหนก่อนอันนี้แอดมินกำลังตามให้อยู่นะครับเดี๋ยวรอ และคำถามข้อที่3ครับคำถามข้อที่3นี้นะครับหลายท่านก็สอบถามมาครับว่าเงินช่วยชาวนาเนี่ยนะครับเงินช่วยเหลือชาวนาเนี่ยเข้า 20,000 บาททุกคนจริงไหม อันนี้แอดมินไม่แน่ใจนะครับสำหรับในส่วนของคำถามนี้นะครับว่าเป็นการถามเกี่ยวกับเรื่องของเงินส่วนต่างข้าวหรือว่าเงินไร่ละ 1,000 นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยแอดมินเข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของเงินไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่รับรวมสูงสุด 20,000 บาทนะครับหลายท่านที่ฟังข่าวมาเนี่ยน่าจะมองว่าการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทเนี่ยจ่ายให้คนละ 20,000 นะครับแต่ มันไม่ใช่นะครับก็คือเขาระบุเอาไว้ก็คือรับรวมสูงสุด 20,000 นะครับ รับรวมสูงสุด 20,000 เนี่ยนะครับคำนวณมาจากไม่เกิน 20 ไร่ไร่ละ 1,000 เอา 1,000 คูณ 20 มันก็เป็น 20,000 นะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องนี้นะครับไม่จริงนะครับไม่จริงเพราะว่าในส่วนของชาวนานะครับจะได้รับ 20,000 บาททุกคนเลยมันไม่ใช่เนื่องจากว่าชาวนาแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยนะครับก็คือมีการเพาะปลูกนะครับลงแปลงเพาะปลูกจำนวนไร่ไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ตามเหตุปัจจัยที่เราทำนากี่แปลงกี่ไร่ก็ได้ตามจริงตามนั้นเลยนะครับซึ่งเขาคำนวณเอาไว้นะครับรัฐคำนวณเอาไว้ก็คือสูงสุดไม่เกิน20ไร่ไร่ละ 1,000 บาทรับรวมสูงสุดก็ 20,000 บาทนั่นเองนะครับทีนี้นะครับ สำหรับเรื่องของเงินส่วนต่างก็เหมือนกันนะครับก็คำนวณตามชนิดข้าวบางชนิดก็ไม่ได้บางชนิดก็ได้นะครับแล้วก็คำนวณตามชนิดข้าวนะครับว่า ในส่วนของ กิโลกรัมต่อไร่เนี่ยนะครับ เขาให้เท่าไหร่เป็นเฉลี่ยนะครับแล้วก็เอาไปคูณกับจำนวนส่วนต่างที่ได้รับนะครับคำนวณส่วนต่างก็จากเงินประกันรายได้ที่เขาตั้งเอาไว้เป็นเกณฑ์ประกันรายได้กับเกณฑ์กลางอ้างอิงบวกลบกันนะครับซึ่งก็จะได้จำนวนเงินที่แตกต่างกันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของเงินเข้า 20,000 บาททุกคนชาวนาเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงนะครับคุณผู้ชมอันนี้แอดมินขอเคลียร์เลยนะครับน่าจะเป็นในส่วนของการฟังข่าวแล้วอาจจะเข้าใจสับสนแล้วก็เข้าใจผิดไปเองนะครับอันนี้ก็นำมาเคลียร์ข้อมูลข่าวสารครับนี่คือ3ข้อนะครับที่ขอเคลียร์นะครับคุณผู้ชมจะได้เข้าใจครับสำหรับเนื้อหาข่าวสารนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่แม่นยำเที่ยงตรงอัปเดตให้ชมให้ฟังทันเหตุการณ์แน่นอนแล้วก็เป็นจริงแล้วก็ติดตามให้จนจบครับสวัสดีครับ